ทำเนียบขาวยืนยันปรับเพิ่มอัตราภาษีสินค้านำเข้าจากจีนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจีนปฏิเสธยกเลิกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐในอัตรา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สงครามการค้าร้อนแรงไม่มีผ่อนนะคะ เมื่อสหรัฐจะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศจีนที่อัตรา หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนนี้ตามเวลาท้องถิ่น โดยแคโรไลน์เลวิทโฆษกทำเนียบขาวยืนยันว่ามาตรการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางการจีนไม่ยกเลิกมาตรการกำแพงภาษี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อสินค้าสหรัฐภายในเวลาที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ขีดเส้นตายไว้ ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์มั่นใจว่าจีนจะต้องหาทางเจรจากับสหรัฐในประเด็นกำแพงภาษีที่ถูกเรียกเก็บเพิ่มเติม และย้ำว่าผู้นำสหรัฐจะไม่ยอมอ่อนข้อให้โดยง่ายค่ะ ด้านกระทรวงพาณิชย์ของจีนเตือนว่าการปรับขึ้นภาษีสินค้าจีนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐจะเป็นการทำความผิดซ้ำรอยเดิม และจะมีการยกระดับมาตรการตอบโต้สินค้าจากสหรัฐอย่างแน่นอนค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐได้แสดงความเห็นถึงการที่จีนประกาศพร้อมขึ้นภาษีตอบโต้ทุกครั้งที่สหรัฐมีการขึ้นภาษีสินค้าจีน โดยเตือนว่าการกระทำเช่นนี้จะเป็นการทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ นอกจากประเทศจีนแล้วยังมีอีกหลายสิบประเทศที่ต้องเผชิญกับมาตรการกำแพงภาษีตอบโต้การค้าตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนนี้เป็นต้นไป รวมถึงไทยที่จะถูกเรียกเก็บภาษีดังกล่าวในอัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยจนถึงขณะนี้มีเกือบ เจ็ดสิบ ประเทศที่ติดต่อขอเจรจากับสหรัฐแล้วค่ะ